พี่น้อง พี่น้อง มา มา ว้าย พี่น้อง บ่ได้มาอาทิตย์เดียว บักม่วงหน่วยใหญ่บักเอฟเลยพี่น้อง เบิ่งเขียวเหวย เขียวเหวย พี่น้องเอ้ย เขียวเสวยในออสเตรเลียพี่น้อง บ่ได้มาอาทิตย์เดียวเองเด้นี่ คัดโท ปาดโท นี่นะคะพี่น้อง ดีนะมันยังหล่นทิ้ง ถ้ามันบ่หล่นถิ่มพี่น้องเอ้ย ต้นหักนะ ต้นหักเลยเด้นี่ เพราะว่าต้นมันเล็กนะคะเพื่อน โอ้ย อยากได้ไปปลูกอยู่แบบนี้ ต้นไม่ใหญ่มาก ปลูกหน้าบ้านก็ได้พี่น้อง ป๊าด ดกโพดโพนะคะ มะม่วงเขียวเสวยในรัฐควีนส์แลนด์เด้อพี่น้อง ปะเด้อ ปะโทนี่ นี่นะคะ เขียวเสวยเด้อ เขียวเสวย มาอัปเดตวันนี้นะคะ ปะโท ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วพี่น้อง เขียวเสวย พุ้นนะ พุ้นนะ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา นี่ขนาดเด็ดกินไปนำแล้วเด้นี่ กินไปนำแล้วเด้นี่พี่น้อง นี่ ยังงามพี่น้อง สุดยอดเลยเด้อพี่น้อง ชะอมเด้อ ชะอมพี่น้อง มันยังบ่มียอดพี่น้อง เนื่องจากมันไม่ใช่ฤดูมันนะ ชะอมพี่น้อง ชะอมนะคะ บักเขียบ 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 พี่น้อง บักเขียบนี่นะ บักเขียบ ผักอีตู่เด้อพี่น้อง เฮ้ย นี่พี่น้อง ผักอีตู่ กะเพรา กะเพราฝรั่งพี่น้อง หอม อีตู่นั่นแหละพี่น้อง อีตู่นะคะ ผักอีตู่นะคะพี่น้อง นี่หอมหอมเลยพี่น้อง ใส่อ่อม ใส่อ่อมนะคะ ทุกคน มาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาอาทิตย์เดียวนะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพุ้นนะ มะระหน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง พุ้นเนี่ย พี่ใบปลูกกำลังขึ้นสามต้นน่ะ กำลังขึ้น บ้านพี่ใบกำลังขึ้นนะพี่น้อง นี่เด้อ มะระ เขาว่ามะระขี้นก ขี้นกจังใดหน่วยใหญ่แท้ บ่แม่นขี้นกหรอพี่น้อง ขี้นกอยู่บ่นี่ ขี้ช้าง <laughs> โอ้ย เขาบอกว่ามะระขี้นก ขี้นกมันต้องหน่วยน้อยนะ นี่มันหน่วยใหญ่เด้ บ่แม่นขี้นกเด้พี่น้อง มะระนะคะ มะระ
เออ เจ้าก็นกอะไร
นี่กิน
ใหญ่แท้ ขี้กองใหญ่
เออ มะระอีหยังขี้กองใหญ่แท้พี่น้อง นี่นะคะ กินได้หมดเทิงยอดเทิงหน่วยเด้อมะระนี่พี่น้อง มาเบิ่งบักแตงพุ้นนะ มันคือเหี่ยวกะซั่น โอ้ย เจ้าของบ้านคาแต่เฮ็ดงานพี่น้อง บักแตงเหี่ยว เฮ้ย แตงเหี่ยว แตงเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ใบเหี่ยว มา คักหลาย คักหลายพี่น้อง สุดยอด สุดยอดนะ โอ้ย อะโวคาโดพี่น้อง มาอัปเดต อัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง ความสุขของ Bai Buriram นะคะ ชีวิตในต่างแดนพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง มันก็งามโพด งามโพด โดนๆ มาเทื่อหนึ่งนะคะ โดนๆ ก็เจอกันเทื่อหนึ่งจังซี่แหละพี่น้อง บักลำไย กล้วย กล้วย อิหยังก็กล้วย กล้วยนะคะ นี่ โอ้ สุดยอดนะคะพี่น้อง